สวัสดีครับผมแอดมินนะครับ YouTube ครับผมเดี๋ยวจะพามาชมสวนของหัวหน้านิกรนะครับ ตรงนี้ครับ
อะไรอะไรเป็นสีเวียงอะไรเป็นสีเวียง
ตรงเอ่อไร่เพชรเวียงครับเออโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาชมสวนกดปิดอ่ากดปิดเลย
เอาบอกไป ตัวไหน
นี่ตัวแดง อันนี้คืออะไรครับหัวหน้า
อันนี้ไปตูนะครับ
ผักอีตูอีกแล้วผักอีตูครับ
ไปตูคือเรียกว่าเป็นแมงลักแมงลัก
แมงลักอ่าโอเคครับดูต่อไปมีผักบุ้งด้านหลังใช่ไหมครับ
เอาไปบักซีบักซีลาว
โอ้เบี้ยเบี้ยเบี้ยบักฮุ้งไหมครับเบี้ยบักฮุ้ง
เอาเบี้ยเบี้ยบักซีลาว
ไอ้ผักซีเห็นเบี้ยบักฮุ้งอยู่ครับนี่ปนอยู่กินได้สดๆครับบ่ได้ใส่หยังครับ
หอมบักซีลาว
อ่าอันนี้คือ
อ่าอ่าตะไคร้
ตะไคร้ตะไคร้
อันนี้ก็อ่า
อู้กะเพรา
กะเพรา
ครับผม สุดยอดครับนี่หัวหน้ากรครับนี่สวนหัวหน้ากรนี่ยังยังไม่ถึง
แล้วมาชมถั่วครับชมถั่วชมถั่วชมถั่วครับถั่วยางครับ
ตัวฝักยาว ครับผม นะครับนี่ครับเราดูกว้างครับนี่
เต็ม เต็ม ครับถั่วยางครับ
นี่ครับอ่า
กำลังงอกงามสวยงามทีเดียวครับ
ครับผม นี่ครับคือแบบผักสวนครัว
อะไรเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเดินตามรอยพ่อ
รั้วกินได้ ถูกต้องครับถูกต้องครับหัวหน้านี่เห็นไหมแกทำซุ้มดีมากครับนี่ครับตามแกไปตามแกไป
ครับกำลังกำลัง
ตามแกไป โอ้ยสุดสวยเลยครับสุดสวยเอออย่าดึงแกแรงอย่าดึงแกแรงให้แกตรงๆก่อนโอเคครับโอเคครับมานี่มาทางด้านนี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปรับนี่ผมเดินเลยมาถึงนี่เห็นบักแตงเห็นบักแตงแล้วครับบักแตงกำลังออกดอกอ่า
อะไรแตงอะไรแตง
เดี๋ยวได้แตงครับนี่ครับอ่าผมจะได้คลิปยาวเลยจะได้ไม่ตัดต่อ นะครับเออ
กำลังกองแกงแมลงแกงกอง
มาแกงกองครับมาดูเลยครับนี่คือสวนแตงของหัวหน้าใหญ่ของเราโอ้โหดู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 เธอทำดู
ตาม
ทำไมถึงทำกับฉันได้โอ้ดูดูครับนี่
กันได้
นี่ออกเรียงกันเลยโอ้ระวังระวังหัวหน้าหัวหน้าระวังเออโอเค
ดู ดูดูเธอตาม
สุดยอดครับสุดยอดครับนี่ครับนี่มาดูสวนขาครับสวนขา อู้บักมาบักแตงด้วยนี่ขึ้นไง
มาทางมาทางแตง
อ่าสวนขานี่แตงนี่นี่ไงนี่เอออย่าไปจับมันหลายนะมันโอ้ยนี่ครับนู่นนู่น
เดี๋ยวมาทางหน้าผักสวนครัวครับผักชีครับผักชีลาวครับ
เออ ผักชีลาวครับผมนี่
ชีลาวครับชีลาว
อุปกรณ์เลยครับนี่ครับ
ความเสร็จครับ
หัวหน้าใหญ่ของเราเองครับ หอมเลยครับอ่ะมาเลยไปดูนู่นนานผักกาดน้อยเออ
นาครับคุณนายครับ
นี่ขาหน้าขาหน้าเออ
อ่าชอบผัดชอบผัดผัด
เออ เนี่ยเห็นไหมเพราะเราไม่ใส่วัตถุไอ้ไอ้ไม่ใช่ว่าเพชรคิดอ่ะ
นี่แบบ ไม่มีสารเก็บหมด
ใช่ใช่ นี่เห็นไหมเห็นไหม
อันนี้ไม่ได้ขีดไม่ได้ขีด
พี่น้องแมงอ่าอย่างละแมงแมงเต่าทองแมงอย่างกับนี่นี่
อันนี้
คือมีตรงนี้นี่ผักชีครับนี่ผมกินสด
ถ้าคนถ้าคนบอกว่า
ผมกินสดได้ครับนี่อื
ถ้าคนบอกว่า
มอืม
ไอ้แมงกินนี่อย่ากลัวครับ
อืม อืม
ถ้าแมงกินปลอดภัยครับปลอดภัย
แต่ผมชอบกะเพราต้นนี้มากจังเลยสุดยอดครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูต่อไป ต้น
อันนี้เขาเรียกว่า
มะเขือเครือ
มะมะเขือเขือครับ
มะเขือเครือมะเขือเคียบักเขียเคียโอ้อ้าเดี๋ยวผมผมขอซูมซูมซูมจากไอ้ดอกซูมจากดอกก่อนซูมจากดอกอืม
อันนี้มา อันนี้อันนี้ของแดงของแดง
โอ้โหมีนะครับโอเคครับผมนี่ครับอันนี้กำลังเพาะอยู่นะครับ
ครับกำลังตก
นี่ครับอ่า นี่ครับ หัวหน้าใหญ่ครับขอขอบคุณมากครับอ่า แอดมินครับช่อง YouTube ทองใหม่มันสูงนะครับ อย่าลืมกด อ่าไลค์กดแชร์กด subscribe เห็นเลยนะครับเด้อ